ตอบรับที่ดีจากทางท่านผอ.สนามบินนะคะว่าเราอยากที่จะให้มีการบริการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักก่อนนะคะที่พักที่ผู้ป่วยที่อยู่ข้างนอกนะคะถ้าเดินทางมาถึงที่สนามบินแล้วเนี่ยสามารถมาพักคอยเพื่อที่จะบินไปตามจุดต่างๆได้เพื่อที่จะทำการรักษานะคะตรงนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้ทางสนามบินมีอาหารมีน้ำดื่มให้นะคะโดยทางสายการบินก็มาช่วยกันหลายสายการบินทั้งนี้มาจากทางภาคเอกชนก่อนนะคะแล้วก็ที่เรา กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของสาธารณสุขนะคะว่าคุณหมอน่าที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ให้ระดมกันเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาตั้งศูนย์เพื่อที่จะดูแลกลุ่มผู้เปราะบางได้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ ต้องการยาก่อนนะคะซึ่งทางท่านทวีเองตอนนี้ก็ได้ประสานในส่วนของเตียงพักจากทางหน่วยทหารนะคะให้เข้ามาเสริมอยู่ในพื้นที่ทาง สนามบินหาดใหญ่นี้ให้ทุกคนที่เข้ามาพักนั้นสามารถที่จะเตรียมพร้อมก่อนที่จะบินออกไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆได้ค่ะ